ฮะ
เห็นไหม นี่
ใส่
นี่
อย่าเพิ่งเด้อ เดี๋ยว เข้าไปถ่ายชัดๆ เบิ่ง
ปลา โอ้ย หลุด หลุด เฉยปะ โอ้ย ตัวบักใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ด้วย
<laughs> แม่น ตัวใหญ่ <laughs> มัวแต่ถ่ายคอนเทนต์อยู่
โอ้ย หลุด เห็นเลยพี่น้อง โอ้ ตาย พี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง ดิ้นหวบๆ เลยบัดนี้ เอา
เออ
ค่ะพี่น้อง ฟ้อนม่วนๆ นำกันในรอบนี้ค่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
ปลาหยังล่ะ ปลาค่อใหญ่ ห้าตัวแล้วครับมื้อนี้ อีกตัวหนึ่ง
นี่ แล้ว พ่อปิ้งพ่อป่นครับนี่ นี่ นี่เป็นจังซี่พี่น้องพู้นน่ะ
เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเอาเด้อครับ
อยู่บ่ อยู่บ่ บ่อยู่พี่น้อง โอ้ย โอ้ ตาย บ่เข้า โอ้ บาดมือ โอ้ เสียดายเหรอวะ โอ้ โอ้ ตัวนี้ครับนี่ มันก็เข้า แม่น มันนี่เลย
เสียงดิ้นหวบๆ แล้วบัดนี้นะครับ เบิ่งพี่น้อง ส่ำใดน้อบัดนี้ อ๋อ
อยู่บ่เนาะ โอ้
ปลาค่ออีกตัวหนึ่งครับ อ๋อ
ดีเลยครับ
นะครับ มื้อนี้ เช้านี้ อิหยังเหรอ
โอ้ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย ตายเลย นี่
ขอบคุณนายไส้
โอ้ อ้วนครับวะ
ให้รางวัลน้ำใจมา 500 บาท
นี่ไงตัวหนึ่งปลาดุกอะ
ขอบพระคุณ
บ่แม่นแต่มื้อคืน
บ่
ฮะ ใส่
ดาวทองเอก
อย่าเพิ่งเด้อ เดี๋ยว เข้าไปถ่ายชัดๆ เบิ่ง ปลา
โอ้ย หลุด หลุดเสยมา โอ้ย ตัวบักใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ด้วย
แม่น ตัวใหญ่ มัวแต่ถ่ายคอนเทนต์อยู่
โอ้ย หลุด เห็นเลยพี่น้อง โอ้ ตาย นี่นะครับพี่น้อง มึงปลารวมแน่นี่ พูดอะ ปลา ตัวปลาเนี่ย โอ้
พี่น้องยาวต่อแบบ
ยัง อ้วนเลย ยังพี่เลย
แบบบ่ต้องหยุด
นี่ยังกินเลยพี่น้องเหนียว
มวนๆ แบบ
ปลาอย่างนี้แหละ ปลาค่อ
นี่ปลาดุก ปลาดุก
สองตัว
ปลาดุกสองตัว นี่ มื้อคืนตัวหนึ่ง
อ้วน
มื้อเช้าตัวหนึ่ง เออ พี่น้อง นี่มันคือตายเลยตัว
ปลาแสดงว่าปลาต้องเตรียมรัดอย่างดีเลยคน มีปลาหลายอยู่